ประเพณีชักพระงานชักพระที่อำเภอทุ่งสงนะคะ อันนี้เป็นอำเภอทุ่งสงไม่ใช่ร่อนพิบูล สาธุสาธุได้รับน้ำมนต์ เป็นประเพณีของ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ งานชักพระ ที่อำเภอทุ่งสง เออได้รับน้ำมนต์ได้รับน้ำมนต์ ได้รับน้ำมนต์
พี่น้องที่มาจากนครศรีธรรมราช
สาธุ สาธุค่ะ
และที่ได้ของผู้ ที่งานก็มาไปดีมาด้วย มามาทางและเชิญครับพี่น้อง อยากได้หลวงปู่
โอ้เยอะมากละลานตามากค่ะ
ได้มาร่วมที่บูชา ก็เข้ามารับได้ขอท่านผู้ที่ที่ก่อนนะครับก็ทำบุญให้ เออเอาเชิญครับที่เชิญครับ คุณน้อง คุณแม่เชิญจ้ะ ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อ ก็เชิญกับที่เชิญรับได้ เชิญครับพี่น้องท่านสาธุชนและใจบุญทุกท่านที่ จะร่วมทอดกฐินสามัคคี ปีนี้กับทางวัดบ้านพูนแล้วเชิญจ้าหนูแวะก่อนนะแวะก่อนนี่ร่วม ลอยเทียนประจำวันเกิดกันก่อนจ้า ท่านเกิดวันไหนบอกกรรมการได้เลยจ้า แวะก่อนน้องแวะก่อนหนูแวะก่อนจ้าเออดูแวะก่อนดูลอยเทียนประจำวันเกิดก่อนจ้า มาเชิญครับพี่น้องนักบุญทุกท่านที่ จะสร้างบุญใหม่ ของเราไว้กันครับภายในจะใช้ชาติหน้าเราที่เราจะผู้ที่ลอยเทียน ลอยเทียนกันวัดเราทุกท่านจ้า
ฝนตกด้วยนะเนี่ยวันเนี้ย
ร่วมกับเจ้าภาพทอดกฐินปีนี้แวะได้ เออเอาหนูไว้ก่อนดูที่ลอยเทียนเราที่ก่อนดูเพื่ออะไรไว้ก่อนจ้า
วัดเยอะมาก
เอาไว้ก่อนดูเพื่ออะไรไว้ก่อนที่ลอยเทียนประจำวันเกิดมาพี่ตรงนี้ก่อนที่
ได้รับน้ำมนต์อีกแล้ว
มาทางนี้ที่ครับรับเทียนประจำวันเกิดก่อนจ้า เออร่วมลอยเทียนลอยเทียนนั้นเลยจ้า มาพี่ ไว้เลย
ข้างนอกฝนตกนะคะแต่ดีที่เขามากางเต็นท์ดู
เอาเชิญครับพี่น้องที่ยังไม่ได้ร่วมใน
อืมตรงนี้
จากการทอดกฐินปีนี้
อันนี้สวยอ่ะ
ตรงนี้หน้าต่างด้วย
แวะมาร่วมกัน
เออทำดีเนาะ
ที่
มีขอบวันนี้สวยนะ
เนี่ย เออ
มีท่านจะทำบุญลอยเทียนประจำวันเกิดก็เข้ามารับ
สวยสวย เป็นเรือ เรือชักพระ
เอาเชิญครับพี่น้องที่ลอยเทียนเชิญจ้า เทียนประจำวันเกิดได้จ้ะ